โรคงูสวัดภัยเงียบในผู้สูงอายุ โรคงูสวัด งูสวัดคือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับไวรัสที่ก่อให้เกิดอีสุกอีใส ซึ่งพบมากในผู้ใหญ่และผู้สูงอายุแสดงอาการออกมาเป็นผื่นตุ่มน้ำพอง ซึ่งอยู่รวมเป็นกลุ่มตามแนวเส้นประสาท สามารถขึ้นที่ผิวหนังได้ทุกส่วนของร่างกายแต่จะขึ้นเพียงซีกใดซีกหนึ่งเท่านั้น ความรุนแรงของโรคงูสวัด งูสวัดไม่มีอันตรายร้ายแรงและหายเองได้เป็นส่วนใหญ่ แต่บางคนหลังจากแผลหายแล้ว อาจมีอาการปวดตามเส้นประสาท หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้สำหรับในรายที่เสียชีวิตเกิดจากร่างกายอยู่ในช่วงอ่อนแอและขาดภูมิ ต้านทานโรคเชื้อไวรัสที่อยู่ในผื่นสามารถติดต่อโดยการสัมผัสสำหรับผู้ที่ไม่เคยเป็นไข้อีสุกอีใสมาก่อนก็อาจจะกลายเป็นไข้อีสุกอีใสหรือ คนที่เป็นไข้อีสุกอีใสมาแล้ว ก็จะมีโอกาสเป็นงูสวัดเพิ่มมากขึ้น โรคงูสวัดเกิดจากอะไร โรคงูสวัดเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับโรคอีสุกอีใสคือไวรัสวาริเซลลาเชื่อว่าเมื่อหายจากโรคอีสุกอีใสแล้วเชื้อจะค่อยๆเคลื่อนตัวตามแนวเส้นประสาทเข้าไปซ่อนอยู่ในปมประสาทของร่างกาย โดยไม่ทำให้เกิดอาการผิดปกติใดๆ แต่เมื่อใดที่ร่างกายมีภูมิต้านทานลดลงไม่ว่าจะจากวัยที่เพิ่มขึ้น หรือจากปัจจัยอื่นๆ เช่นเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจ โรคไตโรคที่ทำให้ภูมิต้านทานลดลงอย่างโรค เอช ไอ วี โรค เอส แอล อี หรือได้รับยากดภูมิต้านทานเชื้อไวรัสก็สามารถกำเริบ และก่อให้เกิดโรคงูสวัดขึ้นมาได้ อาการของงูสวัดมีสามระยะ ระยะที่หนึ่งจะมีไข้ต่ำปวดเมื่อยปวดแสบปวดร้อนตามร่างกายบริเวณที่กำลังจะมีผื่นขึ้น เพราะเส้นประสาทเกิดการอักเสบ ในระยะนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นงูสวัดบางคนจะรู้สึกเสียวแปลบตามผิวหนังหรือปวดศีรษะอย่างมาก บางคนคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรน ถ้าเป็นที่เส้นประสาทตาจะปวดตาตาแดงเห็นแสงจ้าไม่ได้หากเป็นเส้นประสาทหูอาจจะปวดในรูหู จนกระทั่งมีผื่นออกมาเริ่มเข้าสู่ระยะที่สอง ระยะที่สองมีผื่นและเป็นตุ่มแดงขึ้นก่อนและกลายเป็นตุ่มน้ำพองใส